สวัสดีค่ะ วันนี้กับช่อง ออมเมอร์ Studio วู้ฮู้ หายไปนานมากๆเลยลุงแต่คลิปไม่มีเสียงวันนี้เราจะจะได้ลงกับเกม สามสี่คนมา ตอนเล่นแล้วก็มาสุ่มของรางวัลกันต่อดีกว่าเป็นเงิน ระดับพัน โอ้ ของดีมาแล้ว อะไรวะเนี่ย อ๋อเงินล้าน มั้ง นั่นแค่สามสิบบาทยังไม่เอาอ่ะ โอ้แต่งั้นก็ต้องเอาอะ วันนี้เราจะมา เล่นแบบ ทีมแข่งกันนะ เอาเก้าเกมเลย เอาเกมแรกเกมนี้ ต่อไปก็เกมนินจากับตลกอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็เกมแย่งชิง อันนี้ แล้วก็พิซซ่า แล้วก็ เพลงนะ เป็นเกมใหม่ล่าสุดที่เข้ามาให้ เสร็จแล้วเกมนี้ หนีหนีสัตว์ประหลาด แล้วก็ถุงเงิน เกมท้ายขอเป็นเกม ฟุตบอล ด่านเนี่ยถนัดมาก โอ้ โคตรแหลกเลยทุกคน ทุกคนได้ยินไหม อือหือตายคนแรกจะไม่ได้เปรียบ ขอเอาใหม่นะ เว้อ ไม่ได้เปรียบยังไงพี่ชอบเล่นเกมนี้มาก ก็จะจัดเป็นถนัดพิเศษ พึบ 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 อึบ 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 เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆถ้าเกิด เออ <laughs> มันไปไม่ค่อยได้เลยแบบนี้ นี่ตัวตัวพี่สีดำนะคะ เป็นตัวนี้ นี่ยกแขนเท่เลย มาเกมที่ สอง จะไปช่วยโลกเว้ย โอ้โอ้เจ็บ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  ช่วยโลกอึ๊บเออ ฉันมาช่วยโลก ต้องฆ่าศัตรูมากมายแม่มด ผ่านพ่อมดไป เพื่อมาฆ่านินจากับตลก เออ เจ็บใช้ได้แฮะจะจะตายละ สงสัยต้องรีบออก เออ ยังไงผมก็ต้องยอมตายตรงนี้ ยังไงก็ต้องยอมตายนั่นแหละ ตืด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  ตืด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  รอนะครับได้เงินหนึ่งบาทแล้วครับจังหวะนี้ เราก็รอนะครับโอ้ ดูสิครับผมลบห้าเลยครับผมร้องไห้ เออ ไอ้ตา ไอ้ตายเหอะเกมนี้ต้องแพ้แน่เลยอ่ะ โอ้โหมึน มึนตืบเลยกูลบห้า โอ้ยังดีที่ได้ คลิปนี้อาจนานหน่อย นะคะหรือไม่ก็ไม่นานก็ได้ ต้องลองดู เออหนีปีศาจหลอกเล่นเกมนี้ไม่ใช่ไม่ใช่หนีปีศาจ แต่มันคือการหนีระเบิดจื้อ จะตาย โอ้ขอยังชั่ว ไม่ตายแล้วโว้ย เย้ อือฮะ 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 ตายเลย อะไรกันเนี่ย อืมอืม แต่ยังดีที่ได้ทั้งหกเนี่ย ซึ่ง เยอะกว่าไอ้ฟ้าอีก จริงนะเปล่าไอ้หนู ครับครับโอ้ ถนัดมากเลยเอาผักมาก่อนด้านแรก อือ ต่อไปก็เอาเนื้อวัววัวหิวเลย ไหนดูสิต้องการผักอีกแล้วใช่ไหม เออจื้อ อึ๊บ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 เพื่อ มะเขือเทศหรือเปล่า ใช่เพราะมันง่ายมากเลย ขอผักอีกนะโอ้จัดไป <laughs> โอ้ โอ้ เอาเมนูนี้ไปย่างก็น่าจะอร่อยนะ ได้ตั้งสามเนี่ยตีก้นตัวเองไปปักปักปัก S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  อีจะสิบฟ้าแกหดเกินไปแล้ว ดูดูดู โอ้โห ตายทุกคนได้แค่ยี่สิบเองโอ้ย อีฟ้าต้องชนะแน่เลยมันจะครบ มันจะครบเกมที่เก้าแล้ว ได้ยินไหมคะได้ยินไหมคะ โอ้หัวใจลอยตูดโอ้ขี้ขี้แป๊บปุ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 ๊บปูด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  ตายไปซะอินหนุ่มเก็บบิดลันรอดลงมา ก็ไม่รอดเหมือนกันอะอือหือ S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  โอ้เรื่องขโมยเงินนี่ผมถนัดมากเลยเดี๋ยวเก็บเงินก่อน ใส่เป๋า อะไรของมึง อืมอืมอืม ต่อไปก็ได้เวลาขโมยเงินงาม เออ รวยเป็นบ้านช่องไงหนู ตึ๊ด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 ใส่ใส่ใส่ แกมีวันได้กลับมาแน่โอ้ ช่วงนี้ผมก็แหลกสิครับโอ้ เหมือนได้ชนะแวบๆชนะสิครับโอ้ ดีเลยครับ สีฟ้า ตายแน่ ดีมาก ดีมากเลยสีฟ้าที่แกไม่ได้คะแนนพวกเราจะได้ชนะกันไป เพราะมันจะถึงเกมสุดท้ายแล้วเกมแห่งความเล่นบอล เพราะว่าสีฟ้ามันก็อยู่ทีมไก่ด้วย เวอร์ อ่าฮะ จะได้ไหมเนี่ยโอ้ย ไม่นะ สีเหลือง สีเหลือง โอ้ เกือบแล้วดีมากเราดันมาฉันจะช่วยดัน ไม่นะ เออท่าของฉันเองแหละ ฉันจะทำให้โลกใบนี้ เกิดความละอาย นำลูกบอลมานี่ อ่าฮะ ไม่ได้เลยค่ะ ก็ไม่ได้นะสิ ยังไงฉันก็ชนะ ก็หากใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยครับกดทั้งหมดยกเว้น dislike นะคะ ถ้าเกิดอยากกดก็เสี่ยงดวงกดดูเดี๋ยวตามไปที่บ้านเลย โอเคนะ สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย มาร้องเพลงเลยตอนนี้ให้เด็ก เด็กน้อย เอ้ย ไม่ได้อยากลงมือเลย ออกไปนะ ออกไปผู้หญิงบ้า ออกไป ออกไป ไม่ต้องโหลดหรอกมันหลอก บายนะครับทุกคนจริงๆเนี่ย ร้องไห้เลย